ขนมจีนกะทิน้ำยาไก่บ้านจ้า แล้วก็แคบหมู แม่ฝีมือแม่ย่าทำเองจ้า
Wow!
สวัสดีจ้า MAMATUK Channel จ้า วันนี้จะมากินขนมจีนน้ำยาไก่บ้าน พอดีไปบ้านมาจ้า ไปแวะบ้านที่ชัยภูมิ ไปส่งลูกสาว มข.อยู่ขอนแก่น แม่ย่าทำน้ำยาไก่บ้านให้ ฝีมือแกอร่อยนะคะ นี่จ้า น้ำยา ฝีมือแม่ย่า น้ำยาไก่ บ้าน น้ำยากะทิไก่บ้านของแม่ย่า แม่ย่ากับตันจ้ะ ย่ากับตันจ้ะแกเฮ็ดให้ แกทำให้อร่อยนะจ้า ฝีมือแม่ย่าต้องอร่อยเนาะ แกทำให้อร่อยดีจ้า อร่อยจริงๆไม่ได้โม้ มี แคบหมูด้วย กากหมู อันนี้ก็แม่ย่านั่นแหละจ้ะ เจียวให้ รับรองแซ่บแน่ๆ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน หิว ขอกินก่อน ผักก็จะมียอดมะระ ขี้นก แล้วก็มะระขี้นก อันนี้กับแม่ย่าเก็บให้อีกนะจ๊ะ <laughs> อันนี้มะระอะไรไม่รู้ยาวๆ แล้วก็แตงกวา ถั่วฝักยาว ใบแมงลัก ผักอีตู โหระพา มาจ้ะ เข้ากันดีๆ อร่อยมากจ้ะ น้ำยากะทิไก่บ้าน แล้วก็กินกับแคบหมู แกเจียวเอง อร่อย
ตันขี่จักรยานไหม
กัปตันเล่นดูโทรศัพท์การ์ตูนใน
ตันขี่จักรยานไหม
แบบ
เดี๋ยวดูพ่อดูกางเกงนี่นะ
ยอดมะระ กินเลยจ้ะ ยอดมะระบ้าน
เอา
ใบโหระพา ใบอีตู ใบแมงลักก็จ้า ใกล้บ้าน
รถมานะไม่ต้องเกี่ยวไปข้างนอกนะ
นั่งรถจนเจ็บก้นเจ็บตูด ไปตั้งแต่วันศุกร์ไปถึงชัยภูมิออกจากนี่ออกจาก บ่อวิน เที่ยง ไปถึงชัยภูมิ 6 โมงเย็น นอนที่บ้านชัยภูมิ เช้ามา ออกจากชัยภูมิ 4 โมงเช้า ไปส่งลูกสาวเปตอง ที่ขอนแก่น จากขอนแก่นกลับมาชัยภูมิ นอนบ้านอีกคืนหนึ่ง แม่ย่าทำน้ำยาขนมไว้ให้ วันนี้วันอาทิตย์ เดินทางกลับมาบ่อวิน โอ้ยเมื่อไหร่พี่น้องจิบตูดเบิด กินหมดไปจานหนึ่งแล้วจ้ะ นี่จานที่สอง กับหมู จานที่สองแล้วค่ะเริ่มอิ่มแล้ว มาละจ้า เสียงพ่อร้องตาม น้องกัปตันขี่จักรยานหน้าบ้าน ขี่ออกไปไกลมั้ง แซ่บจ้ะ อร่อยมากเลย เพิ่งมาถึง เมื่อยหลายก็เลยหิว กินขนมจีนก่อน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ MAMATUKCHANNEL ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ